วันนี้ เป็นไรอ่ะ เออ เศร้าเนอะ
แล้ว คนนี้เนี่ยก็แบบเนี้ย เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ
โอ้ แบบนี้เหรอ แบบไหนอ่ะ
เฮ้ย แบบไหนล่ะก็คือฟังไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม นั่ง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 แล้วก็เอออ๋อร้องไห้เหมือนกับจะรู้เรื่อง เออของเขา
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยคือเรื่องมันเป็นแบบนี้เขาอะดูซีรีส์แล้วผู้หญิงคนเนี้ยเขาอะเป็นโรคซึมเศร้า
โอ้
แล้วครอบครัวเขานะก็แตกพังทลายไปเล
พังทลายเลยเหรอเป็นเสียงเสียงเลยเหรอ
ย ใช่ นินก็เลยนึกถึงพี่คนหนึ่งที่เขามาปรึกษาปัญหาชีวิตว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไงดีค่ะ
อ่ะฮะ โอ้โห อันไหนไหนว่ามาเผื่อช่วยแก้ปัญหาได้
อ่ะ
เผื่อช่วยได้เผื่อช่วยได้อะ
เดี๋ยวเขา มา เขาจะเล่าให้ฟังเรื่องในซีรีส์นะเหมือนกับพี่ของขวัญ
พี่ของขวัญ
อืมเขาอายุสามสิบปี
สามสิบปี
เป็นแม่บ้าน
อ่า
มองเผินๆแล้วนะเหมือนผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกเลยสามีก็แบบเฮ้ยเต้งรักกันนะ
โอ้น่ารักอ่ะ
เป็นคู่รักที่ดีลูกก็แบบแม่จ๋าพ่อจ๋า
อย่างนั้นเลยเหรอ โอ้ยอยากมีลูกอ่ะ
ใช่ไหมชีวิตเขามีความสุขแล้วทุกวันนี้นะพี่ของขวัญเนี่ยจะมีปัญหาหนึ่งที่ไม่รู้จะแก้ยังไงเลย
โอ้ น่ารักอ่ะ เหรอ
ในทุกๆหนึ่งเดือนอะมันจะมีสิบวันก่อนมีประจำเดือน
อ่ะ โอ้ก็หนึ่งในสามแล้ว
คือสิบวันที่ก่อนจะมีประจำเดือนเนี่ย
อืม
โอ้โหเหมือนโลกถล่มฟ้าทลายแผ่นดินแยก
โอ้โห มันแย่เลยเหรอ
ไม่มีที่จะยืนในระหว่างสัปดาห์นั้นนะเขาจะรู้สึกว่ามีความเครียด
จริงเหรอ เครียด
มีความวิตกกังวลกับสิ่งรอบข้างโดยไม่มีสาเหตุ
ไม่มีสาเหตุ
ใช่ฟังไม่มีสาเหตุเลย
สามีก็รักอยู่แต่อยู่ๆก็เศร้าอย่างนี้
รักอยู่ลูกก็ยังพ่อจ๋าแม่จ๋า
ลูกก็ดีเอาเหรอโอ้โห
ใช่เขารู้สึกเหมือนเขาเป็นโรคซึมเศร้าชั่วคราวอืม
อ่าเข้าใจได้นะ
มีอาการหลงหลงลืมลืมยิ่งในวันไหนวุ่นวุ่นนะคือเบลอไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมืแล้วกลายเป็นว่าความทุกข์เนี้ยมันถูกส่งต่อไปถึงสามีแล้วก็ลูกที่แสนน่ารักใช่
อ มอ๋อ โอ้สงสารอืม
แล้วพวกเขานะครอบครัวก็รู้สึกแย่กับปัญหานี้มากกับอาการของพี่ของขวัญมากคือมันเป็นช่วงเวลาที่แย่สำหรับร่างกายแล้วก็จิตใจมากๆไงดีล่ะ
อืม โอ้ อาจจะนี่หนักอยู่จริงๆอยากแนะนำว่าพี่ของขวัญควรไปหาหมอ
อืม
ใช่เพราะว่าจริงๆอาการเท่าที่ฟังดูนะเหมือนจะเข้าข่าย PMDD แล้วคือมันย่อมาจาก Premenstrual Dysphoric Disorder
อ
อืมก็คือมีอาการอย่างเงี้ยก่อนที่จะมีประจำเดือนซึ่งจริงๆปล่อยไว้นานๆอ่ะพี่ของขวัญมีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้ารุนแรงได้นะ
ืม อืม
เพราะฉะนั้นนะอยากให้ไปหาหมอ
อ
อืมหมอืเขาเนี่ยก็จะได้ให้ยาคุมหรือว่าให้ยาซึมเศร้าลดอาการซึมเศร้าได
ม อ๋อคือช่วยได
้ ใช่
้
ใช่เรื่องเนี้ยมันคุมได้หรือไม่ก็ต้องปรับที่ตัวเองออกกำลังกาย
อืม ออกกำลังกาย
กินอาหารที่มีประโย
อ
ชน์ชากาแฟก็มีผลนะ
ืม จริงเหรอ
เออต้องแบบว่าลดลดลงมันจะกระตุ้นให้เกิดอาการหงุดหงิดได้
อ๋ออ
อืมเข้าใจืไหมแล้วก็แบบอ่ะถ้ารู้ว่ามันจะมีเมนมาแล้วเนี่ยก็ไปจัดการงานอะไรที่มันจัดการได้ก่อน
ม อ๋อ ไปเลย
ใช่เราจะได้แบบอ่ะช่วงมีเมนจะได้งานน้อยหน่อยความเครียดน้อยหน่อยอะไรมันอะไรมันก็จะดีขึ้น
อืม โหเอาจริงๆเรื่องนี้นี่มันก็ไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยากไม่ยากทำได้
ทำได้แค่เรารู้ตัวเอง
ใช่เรารู้ตัวเองปรับตัวเองนอกจากนั้นก็คือไปพบแพทย์เพื่อที่ว่าให้แพทย์เนี่ยช่วยประเมินแล้วก็เผื่อให้ยาต่างๆเพิ่ม
อือหือ อืม
อื ม
และนี่ก็คือแนวทางในการดูแลตัวเองนะคะ พี่ของขวัญนินกับฟรังบอกเลยว่าไม่ยากเพราะว่า
ไม่ยาก เชื่อสิเรื่องนี้เธอคุมได้
เชื่อสิเรื่องนี้เธอคุมได้